เห็นผ่านตากันแบบคลิปสั้นๆครับมีเอ๊ะกันแน่ๆว่าเอ๊ะทำไมพ่อหนุ่มคนนี้มันเทพเกินพรสวรรค์แบบดิบเถื่อนนี่คืออเดลทารับเทพจากโมร็อกโกนักฟุตบอลสาย street คือเทพลูกหนังข้างถนนที่เคยเปล่งแสงเจิดจรัสราวกับดาวตกงามจับใจแต่สั้นนักในระดับสูงสุดของฟุตบอลถ้าเขามีความมุ่งมั่นของคริสเตียโนโรนัลโดหรือแค่ครึ่งของโมดริชเขาคงเป็นหนึ่งในสิบ playmaker ที่ดีที่สุดในยุคของเราเขามีทักษะเลี้ยงบอลที่เหมือนคนเต้นรำกับลูกหนังสามารถเลี้ยงแหวกผู้เล่นได้ สามสี่ คนในพื้นที่แคบๆแบบที่คู่แข่งต้องยืนงงเป็นประเภทหมายเลขสิบที่จ่ายบอล killer pass ได้สุดงามและยิงไกลแบบแสกหน้าได้เช่นกันดูคลิปแล้วเป็นยังไงล่ะเขาดังจะจัดสมัยอยู่กับ QPR ครับเขามักทำประตูหรือว่าแอสซิสต์จากจังหวะที่คนอื่นไม่คิดว่าจะทำได้จังหวะหลอกสองจ่ายหนึ่งหักหลังกองหลังแล้วลากยิงเองจากนอกกรอบคือ signature ของเขาเป็น highlight machine ตัวจริงแต่มันน่าสะเทือนใจที่เขาถูกนิยามว่าโรนัลดินโญ่ที่เกิดผิดยุคที่เขาไม่ดังสุดๆเพราะเขาไม่ใช่นักรบในระบบทารับเป็นนักเตะที่เล่นตามอารมณ์ตัวเองสูงเขาชอบโซโล่มากกว่าทำตามแผนเกมรับหรือว่าเทคนิคทีมเขาเคยมีปัญหากับผู้จัดการทีมหลายคนครับเช่นแฮร์รี่เรดแนปนีลวาร์น็อกหรือแม้แต่จอร์จเจซุสที่เบนฟิก้าและนอกจากการทะเลาะกับโค้ชครับอีกสิ่งที่ทำให้เขาไปไม่ได้ไกลก็คือมีข่าวเรื่องน้ำหนักเกินมาซ้อมสายติดแตกไม่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเล่นเพื่อโชว์แบบไม่โตสักทีทั้งที่มีโอกาสใหญ่ๆกับสเปอร์และเอซีมิลานรวมถึงเบนฟิก้าและโลกฟุตบอลสาย street ไม่เคยลืมเขาไฮไลท์ของเขายังถูกฉายซ้ำๆแบบไม่รู้จบเพราะเขาคือหนึ่งในคนที่เคยทำให้รู้ว่าฟุตบอลแม่งโคตรจะสวยงาม